ด้วยความที่กระดูกเราเหลือแค่นี้ ฟันมันจะเกาะไม่ได้ มันต้องปลูกกระดูกต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ค่ะ ชื่อณัฐภาสิริโชตินันท์นะคะ อายุ 49 ปีค่ะ เริ่มต้นนะคะที่มาที่คลินิกนี้ก็คือพบหมอด้วยเรื่องปัญหารากฟันอักเสบนะคะ ก็เลยได้ถอนฟันกับหมอท่านหนึ่งซึ่งจำชื่อไม่ได้ หลังจากนั้นก็คือมีฟันอีกซี่หนึ่งที่อยากทำรากฟันเทียมก็เลยพบกับคุณหมอณัฏฐ์ค่ะ ก็คุณหมอก็จะเอ็กซเรย์แล้วก็มานั่งอ่านผลให้เราฟังว่าวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วด้วยความที่กระดูกเราเหลือแค่นี้ ฟันมันจะเกาะไม่ได้ มันต้องปลูกกระดูกต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ ถ้าเรายิ่งเป็นคนใจร้อนหรือว่าไม่มีเวลาเราก็ต้องได้ตัดสินใจได้ถูกว่าเราสมควรที่จะเก็บเวลาให้มันเป็นทำอีกวิธีหนึ่งที่มันไม่ต้องใช้เวลานาน ก็คืออธิบายว่าต่อไปจะต้องทำอะไร มีคำแนะนำให้เรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีนัดติดตามอาการค่ะแรกๆมันก็มีความรู้สึกแค่ไม่ชินพอหลังจากนั้นมันก็เหมือนปกติอะค่ะ ก็รู้สึกว่ามั่นใจขึ้นนะ แล้วก็ มันก็เหมือนกับฟันเราอะค่ะ แต่แค่มันมีความรู้สึกเหมือนมีอะไรแบบติดอยู่นิดนึงแค่นั้นเอง แต่พอนานไปมันก็เริ่มชินค่ะ แต่ด้วยความที่มันเป็นฟันหน้ามันก็เลยไม่ค่อยได้มีผลกระทบเท่าไหร่ อ่าฮะแต่ก็โอเคค่ะ มั่นใจขึ้นเยอะเลย ไม่แพงค่ะ ก็คือหมอให้คำแนะนำว่าถ้าเรามี budget ด้วยราคาเท่านี้ ก็วิธีการรักษาจะต้องมีค่าใช้จ่ายเท่านี้ ถ้าเรามีกำลังมากขึ้นเราก็เปลี่ยนมาอีกเป็นวิธีหนึ่ง ซึ่งของพี่เนี่ยปลูกกระดูก ถ้าเผื่อจะปลูกกระดูกมันก็จะมีค่าใช้จ่าย over ขึ้นมา หมอก็เลยแนะนำเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งซึ่งไม่ต้องปลูกกระดูก เพราะคิดแล้วราคามันก็คุ้มกว่า ใช่ เพราะดูจากในอินเทอร์เน็ตแล้วราคานะคะ แล้วก็ สาขามีเยอะ แล้วก็หมอมีเยอะอ่าฮะก็เลยเชื่อมั่นทำที่นี่หนึ่งเลยคือราคาแล้วก็บริการดี ก็คือจะแจ้งว่าจริงๆแล้วบางคนอาจจะกลัวว่ามันน่ากลัวมันเจ็บนะคะ แต่จริงๆแล้วลองมาทำดูตัดสินใจดู เพราะว่าฟันมันต้องอยู่กับเราตลอดชีวิตนะคะ ก็ลองศึกษาดูจากที่เปรียบเทียบแล้วนะคะ ที่อื่นราคาแพงกว่านี้ อันนี้ราคาสมเหตุสมผลก็อยากให้ทุกคนลองตัดสินใจดูนะคะ เป็นช้อยอีกที่หนึ่งของคลินิกที่นี่